แต่วันนี้เราเจอแล้ว คนที่สู้เพื่อประชาชน ปัญหาไฟฟ้า ปัญหาค่าไฟ ปัญหาพลังงาน ที่ผมรู้มาตลอด ว่ามันคือปัญหาของชีวิตผม ตอนทักษิณเข้ามาน้ำมันลิตรละ50 บาท มีใครยังจำได้อยู่ไหม ก่อนที่จะมีรัฐมนตรีพีระพันธุ์เนี่ย พวกคุณจำได้ไหมว่าน้ำมันขึ้นวันเว้นวัน วันต่อวัน ค่าไฟขึ้นทุกปี ทุกเดือน ทุกไตรมาสทุก4 เดือน ถามกลับตั้งแต่มีพีระพันธุ์เข้ามา ค่าไฟค่าน้ำมัน เคยเป็นเหมือนในอดีตไหม สมองคิดครับ อย่าไปฟังไอ้พวกควายพวกนั้นพูดนะครับ ถ้าฟังพวกควายพวกนั้นพูดน่ะ พวกคุณจะไม่มีสมองเป็นของตัวเองนะ เพราะพวกคุณจะอยู่ในหมวดที่ไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้ ใช้ความคิดใช้สติใช้ปัญญาของตัวเอง ฟังวิเคราะห์แยกแยะ